ตั้งสติก่อนค่ะก่อนจะรับชมอะไรอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนสวยที่ปากหมาหมาเพราะฉะนั้นถ้าทนไม่ได้รับไม่ได้ปิดค่ะปิดค่ะการพนันมันเป็นสิ่งไม่ดีนะลูกรับชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ โอเค เริ่มเลย สวัสดีเด็กๆมาเริ่มกันเลยค่ะเฮงแปดเจ โฮระ รับชมเพื่อความบันเทิงค่ะ ไม่บันเทิงมึงปิด เล็บพะขึ้น วอชส อีจิ๋ว เหมือนช่วงนี้เกมสไตล์เมกะเวจะมาดีนะคะ เล่นมีได้มีเสียดูเฉยๆนะลูกไม่ต้องเล่นนะคะ ส่วนอีพวกที่เล่นอยู่ซึ่งส่วนใหญ่ก็เล่นแหละ ได้แล้วเอานะลูก เราได้แล้วเราต้องเอานะคะ มึงเลือกเอาเลยมึงจะเล่นตรงไหนเล่นที่ที่มันชัวร์ๆแล้วกัน แตกจะได้ถอนได้ไม่น้ำตาลีน้ำตาละเฮ้ย น้ำตาจะได้ไม่เช็ดหัวหนาวนะคะ ไปกันต่อครับ มีคะแนนเข้ามา ห้าพัน ตอนนี้มีกำไรพันหนึ่งแล้วด้วยช็อตเมื่อกี้ Nice shot yeah ได้แล้วเอาเลยเพราะเฮงแปดจีไม่ยี่ห้าไง มึงถอนไปเลยนะคะ อย่าเอานิสัยสันดานมันแม่ กูมันเป็นคนโลภโมโทสัน กูมันเป็นคนซั่วซ่านามกร เงียบ โอ้โห เปลี่ยนไม่มีความแม่นยำแต่ที่ยังยืนอยู่เพราะมันมีความรู้สึกว่า มันยังมี step สอง step สามให้เราอยู่นะคะ ก็เลยคิดว่า ต้องไปได้เดี๋ยววะมันต้องได้เดี๋ยววะลูกพี่ เฮ้ยมึงกดหายเลยว่ะ จะให้พันเดียวแล้วแดกไม่ได้นะคะ มันไม่ตรงคอนเซปต์ที่ดาวตั้งไว้ กลับมาที่กำไร หนึ่งพัน ครับ dead air ไปแป๊บหนึ่งรอดูมันไหล ว่ามันจะไหลเป็นยังไงเอ่ย อยู่กับโอโตไก่กากุก เป็นที่วาง ทีนชั้นดีสำหรับยาย <laughs> หางก็ไม่มี สีก็ไม่ขาว ฮ่า โอระ เฮ้ยมันดีอยู่นะแม่ ว่าไม่ได้นะคะนี่ พอได้เล่นได้หัวพอได้หยอกได้เอิงอยู่ แตดตะแดดตะแดดแตดตะแดดแดดแดด ทะแดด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  เงียบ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  โฮระ เป็นอะไรผะอืดผะอม กูท้องละสิ ไม่ได้อ้วนนะกูท้อง <laughs> มาบ ทำไมกูจะท้องไม่ได้ไม่งั้นกูจะคลอดน้องบุตรออกมาได้ยังไง น้องบุตรเป็นแมวค่ะ <laughs> ไปเออ ฮ่า โอรา เอายังไงเฮ้ยยังไงเฮ้ย ยังไงก่อนยังไงเอ่ยยังไงคะ ไม่น่าชมมึงน่ะวนเวียนให้กำไรอยู่พันหนึ่งแล้วมึงก็แบบกะฮีกาฮะ ฟาดลงมาติล่าให้มันรู้จักให้ อืมแต่อีนี่บางทีฟรีเกมลงแล้วก็ไม่มีประโยชน์ อยู่กับเฮงปาดเจ ได้เสียงเพื่อ เผื่อมันจะดูตื่นเต้นบ้างไงถามว่าตื่นเต้นไหมหือ ว่าไปว่ามากูกำลังเครียดอยู่กับอีนี่อยู่นะ อีเพียแมงวี ลุมแดกต้น เถาดอกขจรกับถั่วพูกูดีดี ปราบเท่าไหร่ก็ไม่หมดเฮ้ย เขาใช้ยาตัวไหนกันวะ พยายามปลูกแบบไม่ใช้ยาเลยอ่ะ ฉีดน้ำส้มสายชูผสมเกลือ ไม่ไป สะเดาน้ำหมักปลาเชงไม่ไป เฮ้ยยังไงวะเฮ้ย ใคร ทำเกษตรอยู่มียาตัวไหนแนะนำบอกบ้างนะคะ คงจะต้อง เคมีบ้างล่ะเนาะ เอาไม่ชนะจริงนะเว้ย อีจิ๋วเนี่ยกูเอาไม่ชนะจริงๆนะเว้ย ให้กำไรมาพันหนึ่งแล้วแดกคืออย่างนี่ เห็นตุ๊ดเป็นเพื่อนเล่นตี เฮ้ยยังไงนี่เฮ้ย จากกำไรพันหนึ่งไปโดนแดกพันห้าเฮ้ย ตอนเข้ามาใหม่ๆนะโอ้โห คึกเป็นนักมวยเลย ตอนนี้แม่งยังกับไก่ป่วย แล้วยังไง เออ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเขียวเขียวลงมาบ้าง คืนทุนก่อนไหม ให้มันแบบมีกำลังใจในการกดบ้างฮัลโหลสู มันชัวร์ไงเฮง แปดจี อ่ะที่เล่นมันอ่ะคือมันถอนได้ไม่เคยมีปัญหากับกู แต่ว่า จะแตกไหมอ่ะ ถ้าไม่ดีกูก็จะหนีเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ยังไม่อยู่ในจุดคุ้มทุนน่ะ ปังไม่มีสักปัง โอ้ย ขนมปังก็ไม่ให้กู แมม แก้วโอ้โหเฮ้ยยังอยู่เว้ย ฮ่าฮ่า พี่เสี่ยว ฮ่า ใกล้เคียงจุดคุ้มทุนครับไปกันต่อ กำไรสักห้าพันไปสู ลดให้ ราคานี้ไม่ได้บอกผ่าน เฮ้ย เอาไม่สนุกแล้ว ไม่ตลกแล้ว ไม่ขำแล้ว เอาเฮ้ย แหม่มตัวเดียวในโลก จ้า เอายังไงเฮ้ยยังไงเฮ้ย แปดจรีเฮ้ย จะให้แค่พันหนึ่งไม่ได้นะคะ มันคงจะหันมาถามนะทำไมจะไม่ได้กูให้แค่นั้น มึงไม่เอาก็แล้วแต่มึง แตกให้มันรู้จักแตกให้มันสมฐานะ กระเทยไทย เอาแล้วไง เอาแล้วไง มับ แมบ กะจะไปแฮบแฮบ เฮ้ ฮิ ตาราราราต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 าตา เปลี่ยนเป็น ค่ะ ฮ่า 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 จ้า ตั้งแต่แถวสามไปยี่เขียวซะอิงกิ่งเลยเนาะ ห่ามึง แจ็คคิงคิงเว้ย แจ็คเว้ย โห ปังแถวสามปังปังปัง ปังปะละลังปังปีสุดปังปังพังพะละลังพังพัง ช้างพังพัง จ้ะ เอาได้เว้ย ชาคิ ชาคิเยยะ ชาคิ โอ้ เกรงจนเยี่ยวแทบราดน่อง เอ็ดเอ็ดเอ็ดแมม เกือกเอายังอยู่เว้ย จ้ะ อืม ยังไงเอ่ยจิ๋วเอ้ย ลงก็ยังไม่รู้จะแตกสุดพลังฤทธิ์เดชไหม ไม่ลงอีกต่างหากฮัลโหล น้องไก่ จิตใจของไก่นะมันแสนเศร้า เขาเอา หางไก่ไปบันเทิงไก่ไม่มีหางค่ะ เกิดมามึงก็ไม่มีหางค่ะมึงกุด โอระ <coughs> ขยับเข้ามาอีกนิดพิทิชิดมาอีกหน่อยสว่านน้อยน้อยกำลังมาคอยพิทิศ กูขยับปานนี้ จ้า โอ้ย อะไรเอ่ย ค่ะ ห้าพันเหลือพันหกเออ ลากไปบ้างอะไรบ้างสู ใกล้เคียงจุดคุ้มทุน ปั้นใหม่ เดินขึ้นไปใหม่ อยู่กับ HENG8G นะฮะ กับอีจิ๋ว คิดยังไงเข้ามาอีจิ๋วไม่รู้ว่ะแต่มีความรู้สึกว่าช่วงนี้เกมที่เป็นเมกาเวของ พี จี มันจะพอใช้ได้นะคะ และทีนี้ไอ้แม่เนี่ยมันเป็นคนจุดเดือดต่ำมึงเข้าใจไหม เดี๋ยวโมโหก็ซื้อไส้มันแล้วแล้วจะตายก็ตายก็ช่างหัวมันประมาณนี้ ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีไม่ถูกต้อง ไม่ดีงาม ไม่ใดๆของใดๆและใดๆการตุยไม่ใช่เรื่องตลกขำขันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะมาแบบอีจิ๋วหรืออีแม่มดนี่เพราะมันเป็นเกมเมกาเวของ พี จี ที่ซื้อไม่ได้ เขาไม่ขายให้เขาบอกให้เล่นน้ำ ก็เลยจะต้องมาอยู่กับเกมอีประเภทนี้เดี๋ยวหัวร้อน แล้วไฟก็จะลุกดีดี ไม่ต้องพัดไม่ต้องวี ลุกขึ้นกีไปเลยค่ะฮัลโหล ยังไม่อยู่ในจุดคุ้มทุนนะคะ แล้วฟรีก็ไม่ยอมลงด้วยห่ามึง แล้วกูก็เมินมึนเด้ ความมึนแบบกินขาด มา ปะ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 รับปะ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 แมมโอ้ไม่มี อีแจ็ค อะไรก่อน ว่าไป เอาว่าไปเอา โอ้ย กูจะเริ่มโมโหแล้วนะ มึงจะยังไง อีเวน นั่นปะไร กูเห็นคิงลงมากูรู้แล้ว เห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว ยังไง หงุดหงิดนะเว้ย ข้า ไม่งั้นเมื่อคืนทุนมากูจะไปแล้วกูไม่ให้มึงแดกหรอก ไม่น่าจะทันละดูสภาพ ไม่น่าจะกลับตัวทันว่ะเฮ้ย แล้วดูสิเอ็ดเอออืม แล้วยังไง เดี๋ยวนะ เปลี่ยนอีแก้วเป็นอีแก้ว แล้วจะเอาแก้วจากไหนมาก่อนฮัลโหล วายคาเดคาที่แปซิฟิกอยู่ในจอนั่น กูจะเอาสแคตมาจากไหนอีกตัวหนึ่งวายคาที่อยู่น่ะ ห่ามึง กูเดือดแล้วนะเว้ย คนสวยไม่คนอารมณ์ดีนะ มึงให้กูแค่พันกว่าๆนั่น แล้วหลังจากนั้นคืออะไรเอ่ย แปดครั้งสุดท้ายของชีวิต เฮ้ยไม่ลงเว้ยเฮ้ย ให้กูยื้อมานานป่านนี้ก็ สูก็คือบอลอง ไม่คิดว่ากูโมโหบ้างเหรอ แม่งเอ้ยต่อต่อการตัวหนึ่งไม่มาหรอก ไม่ต้องการแล้วล่วงมาทีละสองตัว อีปอบ ห่ามึง